ก็เป็นไอ้ต่อมลูกหมากโตอะไรเนี่ย
ต่อมลูกหมากโต อาการของต่อมลูกหมากโตเนี่ยครับมีอาการยังไงบ้างพ่อ
โอ้ยมันไอ้ไข่โตเท่า ไข่เป็ดยังเล็กกว่า
ไม่ใช่ไข่เป็ด
ฮะ
อืม
พูดแล้วเขาไม่กล้าบอกฉันเขาอายใช่ไหม
อ่า
ครับ
ฉันก็ขอดูโอ้โห อันนี้เลยแหละ
ไข่ห่านมั้งฮะนะ
โอ้โหยิ่งกว่าไข่ห่านและอีกลูกเกาแค่นี้
อ่า
ครับ
โอ้โหฉันก็ต้อง
มันบวม
วิ่งพาไปหาหมอ
ครับ
โรงพยาบาลกินยามาเดือนไม่รู้สึกอะไรเลย
ครับ
แล้วพอลูกค้าจากไอ้อ้อย
ครับ
3 ชุดทั้งหมด
ครับ
ยุบแห้งเท่าเกาเลย
อืม
แล้วก็พาไปหาหมอไปที่โรงพยาบาลอีกหมอก็ตรวจโอ้ยหายแล้วหายแล้วเขาว่า
ครับ ครับ
หายแล้ว
หายแล้วแต่ขอถามหน่อยไอ้
อืม
เวลาเราฉี่นี่มันไม่ชุ่นเหลือเกินนะ
มันชุนโอ้โหชุน
ฉุนมากครับเพราะว่าเขาขับพิษออกมาจากร่างกายเรา
มันขับขับ
อ๋อ
ด้วยตอนนี้หน้าตาของคุณพ่อเขาสดใสขึ้นเยอะไหมฮะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ สดใสขึ้นเยอะมากเลย
เยอะ
คุณแม่
นะคะผิดจากตอนแรกที่เจอค่ะ
ครับ
อุตส่าห์พาไปหาแม่ใหม่ไม่มีค่ะแม่ใหม่ไม่มีเอา
3 เดือน เขาน่ารักคู่นี้เนอะลุงชัดน่ารักมากๆเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้บวมตอนที่มันบวมมากๆนี่ปวดไหมครับ
ไม่ปวดนะแต่ขัด
แต่ขัดมากๆเลยเดินไม่สะดวก
ขัดขัด เดินไม่สะดวก
เดินกระเพกกระเพกเลย
แล้ว เวลาฉี่เนี่ยโอ้โหลองเรานั่งอยู่นี่นะลุกขึ้นฐานก็ทันไม่ทันก็ออกก่อนเลย
ฮะ ครับนะฮะนั่นก็คือคุณพ่อทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าว
ใช่
ทานกี่เม็ดครับพ่อ
เช้า 2 เม็ดเย็น2 เม็ด
เช้า2เม็ดเย็น2เม็ดวันหนึ่ง4เม็ด
4 เม็ด
แล้วตัว C พลัสล่ะฮะ
นะ
ตัว C พลัสที่เป็นเม็ดขาวๆทานกี่เม็ดครับ
4 เม็ดแหละ
อ๋อวันละ4เม็ด
ใช่
ค่ะ
ทานยังไงครับพี่อ้อยให้ทานยังไง
พอได้เดือนก็เช้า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 2 เม็ดเย็น2 เม็ดก็เท่าวัน4 เม็ดนะ
น้ำมันรำข้าวกี่เม็ด
คือจมูกข้าวอ่าจมตอนเช้าจมูกข้าว1 เม็ดซีพัด 1 เม็ดจ้ะ
1 เม็ดซีพัท1 เม็ดอ๋
อ่า
และเย็นจมูกข้าว1 เม็ดซีพัด1
อ
อ่า
เม็ด
ครับผมนั่นก็คือทาน2อย่างคู่กันอย่างละเม็ด
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เช้าเย็นเท่านั้นเอง
เช้าเย็น
ค่ะแค่3 เดือนนะคะ3
ครับ
ชุด
ชุดแรกรู้เลย
ครับ
ชุดแรกมันสองกองใช่ไหม
ค่ะ2 กองเดือนหนึ่งกินเดือนแรก
รู้เลย
ยุบลงไปเลย
เดือนยุบเลย
ครับ
อ่า
พอเดือนพอชุดที่สองยุบเท่าเก่าเลย
ครับ
แล้วก็เอาชุดที่สามอีกกินสามชุดทั้งหมด
ค่ะที่สามก็กินสำทับอีกค่ะ
ตอนนี้ 3ชุด
แห้งเลยแหละโอ้โห
3ชุดค่ะ
ครับ ยุบลงไปเรียบร้อยตอนนี้
เรียบร้อยไม่เหมือนเก่าเลยแหละ
โอ้ปึงปังเลยไหม
เหมือนเก่า
<laughs> เตะปี๊บดังอยู่นะครับ <laughs> ทุกวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมว่ากินตัวนี้ดีจริง
ดีเห็นทันตาเลยแหละ
ดีเลย ดีเลยดี
ๆฮะ
เห็นทันตา
ดี
ดีเลยดีเลย
เลยแหละ
คุณพ่อก็มั่นใจทำให้เราแข็งแรงขึ้นไหมครับ
ก็เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแข็งแรงของแกแล้วทั้งนั้นนะ
แรงแข็งแรงคนแก่นี่ แต่ว่าไอ้นี่เขานั่นเลยแหละรู้เลย
นะ
ครับผม